คอนไฟมาอย่งอีกแล้วเซฟเซฟเจ้าวันนี้เหตุการ์กินเหตุการ์เฮเจ้าตีคอ,อ,อนไฟมาอยังอีกแล้วเซฟเซฟเจ้า,าวันนี้เหตุการ์กินเหตุการ์เฮเจ้าตี เห็ดเมนูนหม่เจ้าต okay, <laughs> ีป่าเต๋อมนูนอย่างไรเนี่ยเซลเจ้าตีเจ้าตีเจ้าตีกีเต่าจ้โอ้กีเต่าเจ้าตีแข่งแรกแั่งแรกกีเต่าอันนี้กระดองกินใส่เห็ดตะควายเปมิโนนี้สุดแป๊กกีเต่ากีเต่านี่นี่ ดอคเาหารครับนีก็มีมินูจีจีปลาเวลาเป็นซอยนี่ม่ยากเหรอตัเกียวก็หักด้วย

นี่หักขาแล้วอ่ะเออใส่บนปุดเ่ตับเฮตับใส่ตับห้อนเฮตับห้อนตับห้อนผมเนีนั่นอ้องเหมือนแม่ตอนนี้ะเขาตับทะลุ phát lộ ra hết. Ừ. Chấp tiêu hết luôn hoạn này. Ừ. <laughs> ừ. Ồ. chim dập sư tay mmm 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 มารักรกันผัดเกลียวต้นเต๊ะเสร็จแล้วเสร็จหมดหักอยู่นี่หัดดมัน่แห้งกันด้วย ได้เวลาลวร,ารลับประทานรับประทารอาหารใหญอาหา่อาหารคำสูงเลยคำอาหารลองไงบุญด้วยนะลอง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 อ้อเธอมีไขนะ่นะี่ไข่นี่ไงหนึ่งเหลืองนะขนาดเบียดยังมาครับเอออ่องไปต้มกินนี้ค้อ,อมแสีบของมันหหนะ ขังแรกจีเตาเสพเนี่ย,ยเ,เห็อนอะไกินนะไปตับไปดำเดียวใช่ก,าาก็ได้แปลกๆเสพแปลกๆนะนู่จีเตาเนอเดี๋ยวจีเตา mình đây thấy trong này này bác nhang đầm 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 nó để xếp

็ไป,ไปซิมอร่อยแน่นีซิเไงิเป็นจังไดอร่อยจริงๆก,ก,ก,กินเฉพาะตต้หรอกกินจริงนะคฟมเยกินแคนี้ <laughs> <laughs> คมเน,นี่ยเชออป้างเปนะลืมม่อกี เดินนู่กซาวต์ว่ะบุีคอันนี้ตับมันนี้องเลยเยกกันโอ้ยบ่งเล่าเนาะครับอ๋อดังครับตอกับนี่เช้าไหมบุ๊มันเส่ไหมฮอ่อ sắp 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 mình nói chi mày